ศูนย์รวมแห่งจิตใจ
การสร้างสังคมเนี่ย จริงๆทุกโรงเรียนเนี่ยมันกำลังสร้างอยู่แล้วในตัวของเขาเองแต่จะมีโครงการอะไรถ้าเผื่อไม่มี CGA แต่ละโรงเรียนก็ต่างคนต่างทำอะไรของเขาไปมันก็อาจจะคนนี้ก็ไปแนวนึงคนนั้นก็ไปอีกแนวนึงถ้าเผื่อเรามี CGA เนี่ยมากำกับจะเป็นโครงการอะไร1 2 3ต่อไปผมคิดว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ไทย ด้วยใจที่มุ่งหมายมั่น
เหตุผลที่ผมก่อตั้ง CGA ขึ้นมา ก็ด้วยเหตุอันนี้ลำพังอัสสัมโรงเรียนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ Impact แต่ถ้าเผื่อเรามีพลัง 14 โรงเรียนในสมัยนั้นมันก็จะมีพลังมากกว่าแต่ละโรงเรียนเขาก็มีข้อคิดความดีของเขาแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันทำให้ CGA เนี่ยต่อไปในอนาคตจะต้องยิ่งใหญ่
ชีวิตคือการต่อสู้
รู้สึกดีใจนะมีน้อง รุ่นน้อง ที่เห็นความสำคัญของ CGA พอมาธนาชัยเนี่ยก็รู้สึกว่าเขานี่ทำให้ผมเห็นแววว่า CGA เนี่ยถ้าเผื่อมีนายกที่เข้มแข็งแล้วก็ชี้แนะให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยว่าเรามาร่วมกันทำอะไรบ้างเป็นการสร้างสรรค์ ให้กับประเทศชาติก็จะเข้าเป้าหมายของ CGA ทันทีเลย เวลาผมคิดอะไรเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงส่วนตัวก่อนผมจะมองแล้วก็คิดถึงส่วนรวมถ้าเผื่อเราผนึกกำลังกันได้เนี่ยเราก็จะเข้มแข็งมันไม่ใช่เราลำพังแล้วนะอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะคนไทยเนี่ยขาดอย่างเดียวเวลาใครคิดอะไรได้เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งไม้ต่อเพื่อให้ขยายต่อ ส่วนใหญ่พอมาถึงคนใหม่ เขาก็บอกว่าอันนั้นของคนเก่า เขาไม่มีส่วนร่วมในการคิดไม่ทำ ก็ต้องคิดทำของเขาใหม่เพราะนั้นประเทศชาติเราถึงจะไม่พัฒนาเท่าที่ควรถ้าเผื่อนายกคิดอย่างนี้พอมาถึงนายขอเอาของที่ดีจากนายกที่เขาคิดใครจะคิดก็แล้วแต่ถ้าเผื่อ คิดเพื่อส่วนรวมแล้วเราน่าจะสานต่อและคิดเพิ่มเติมไม่ใช่ของใหม่อย่างเดียวของเก่าทิ้งไปไม่ถูก ที่ผมคิดทำขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อ CGA อย่างเดียวได้ประโยชน์ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะเราทำแล้วให้เขารับอย่างเดียวไม่ใช่เราทำเนี่ยเราก็ถูกเขายกย่องในการที่เราไปช่วยเขาและที่สำคัญประเทศชาติจะได้มียุคเจเนอเรชันรุ่นใหม่ที่ไม่เห็นแก่ตัว ทำอะไรเพื่อส่วนรวมนี่เป็นเป้าที่สำคัญ